รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
ในวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทางประเทศญี่ปุ่นนำโดยนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับ ได้โชว์แสนยานุภาพทางกองทัพเรืออย่างเต็มอัตราศึกเลย
ค่ะ
นะฮะขนเอาไม่ว่าจะเป็น เรือรบลำน้อยลำใหญ่รวมทั้ง เรือดำน้ำด้วยนะครับออกมาโชว์โดยที่ทางสหรัฐอเมริกาส่ง เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ยู เอส เอส Ronald Reagan เนี่ยไปร่วมด้วย มีข่าวว่ามีหลายประเทศนะครับที่เป็นพันธมิตรทางทหารของญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น อินเดีย ฝรั่งเศสนะครับออสเตรเลียนะครับ ก็ส่ง นะฮะ กองทัพของตัวเองเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยนะครับเกาหลีใต้ด้วยอีกประเทศหนึ่งนะฮะก็แสดงให้เห็นว่า ญี่ปุ่นนี่ฮะหลังจากที่มีการเปลี่ยนกฎหมายรัฐธรรมนูญให้ สามารถที่ส่งทหารนี่ออกไป รบกับพันธมิตรต่างประเทศได้อ่าก็ถือว่าขณะนี้ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นรัฐทหารเหมือนเดิมเหมือนช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ญี่ปุ่นขณะนี้กำลังแสดงแสนยานุภาพทางทหารอย่างเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่ จะคู่กับนะครับก็คือขณะนี้เนี่ยญี่ปุ่นมีปัญหากับสามประเทศในทางเอเชียเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย จีนรวมทั้งเกาหลีเหนือด้วยนะครับแสนยานุภาพที่โชว์เนี่ย เพื่อที่จะให้ ชาวโลกเห็นนะครับว่าญี่ปุ่นพร้อมนะครับซึ่งก็เป็นที่เรื่องน่าแปลกใจเหมือนกันนะคุณวัชราเพราะว่า
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยถูกคุมกำเนิดทางทหารมาตลอดพอหลังจากที่เปลี่ยนกฎหมายปุ๊บปรากฏว่าโอ้โหมีฮาร์ดแวร์ทางด้านทหารเนี่ยพร้อมเต็มอัตราศึกเลยนะครับทำให้
ค่ะ
แหมผมสงสัยเหลือเกินนะครับบอกช่วงที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย ไม่สามารถที่จะตั้งกองกำลังเพื่อที่จะรบได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับสงสัยว่าแอบเนี่ย เสริมสร้างนะครับหรือว่าพัฒนาเนี่ยอาวุธของตัวเองอย่างเต็มที่เลยมาตลอดครับ
ค่ะ คุณทนงพอจะประเมินได้ไหมคะว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยถึงต้องพยายามที่จะสะสม กองทัพเรือให้กลับมามีแสนยานุภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งในขณะที่จริงๆแล้วต้องบอกว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเจ็บปวดต่อการที่ต้องพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ตัวเองก็มีภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเลยแล้วจริงๆสถานภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเองตอนนี้ติดลบแล้วก็ยังไม่พ้นจากภาวะเงินฝืดด้วยซ้ำไปแต่ทำไมถึงต้องมาเร่งใช้งบประมาณใช้จ่ายทางด้านการทหารแล้วก็พยายามที่จะฟื้นฟู กองทัพเรือของญี่ปุ่นกลับมามีแสนยานุภาพในภูมิภาคนี้ใหม่
อืมก็ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยความตรึงเครียดทางทหารระหว่าง
ค่ะ
สหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะพีคสุดๆเลยนะฮะแล้วเราก็ทราบกันดีนะครับว่า
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็น พันธมิตรกับทางด้านจีนอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ เป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับสหรัฐอเมริกาและขณะนี้สหรัฐอเมริกามีปัญหากับจีนอยู่นะฮะ
ค่ะ
ในทะเลจีนใต้ก็เลยพยายามที่จะ พูดง่ายว่าดัน ให้ ญี่ปุ่นเนี่ยไปอยู่แนวหน้า
อืมก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วถ้าจะมีปัญหากันระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยญี่ปุ่นก็จะเป็นด่านหน้าในภูมิภาคนี้
ถูกต้องครับเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ในรายการอะไรรายงานของเราก็
ใช่ไหมคะ ค่ะ
มีการรายงานให้ผู้ฟังทราบเป็นระยะระยะใช่ไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ยอมรับการที่จีนเนี่ยไปสร้างเกาะเทียมในหมู่เกาะสแปรตลีย์นะครับในทะเลจีนใต้
ค่ะ ค่ะ
และทางฝ่ายเพนตากอนนะครับเจ้าหน้าที่ทหารชั้นสูงของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาให้ข่าวเป็นระยะ สองสาม ครั้งแล้วนะครับว่า
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะเดินเรือ เข้าไปในทะเลจีนใต้ได้ เพราะถือว่าทะเลจีนใต้เนี่ยเป็น พูดง่ายว่าทะเลท้องทะเลหรือว่าหมู่เกาะ ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ
จะใช้เครื่องบินบินผ่านน่านฟ้าบริเวณนั้นก็ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจีน ทำให้จีนเนี่ยถึงกับเต้นออกมาเลยนะครับนี่คือความตรึงเครียดล่าสุดนะครับในภูมิภาคใกล้บ้านเรามากๆเลยนะครับสหรัฐอเมริกาขู่ว่าอีกไม่นาน นะฮะไม่รู้เมื่อไหร่นะครับผมว่าอาจจะ อาทิตย์สองอาทิตย์เราไม่ทราบกันได้นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเดินเรือ เข้าไปล้ำนะครับเขตสิบสองไมล์ทะเลในหมู่เกาะทะเลจีนใต้แล้วดูซิว่าจีนเนี่ยจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างไรนะครับทั้งบทบรรณาธิการของ
ค่ะ
The Global Times ของจีนรวมทั้งชินหัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสำนักข่าวของของจีนเนี่ย เขียนบทบรรณาธิการออกมาในลักษณะเดียวกันเลยบอกว่า หมู่เกาะทะเลจีนใต้ที่จีนไปสร้างเกาะเทียมเนี่ยถือว่าเป็นดินแดนของจีนอยู่ในอำนาจอธิปไตยเป็นกรรมสิทธิ์ของจีน ถ้าสหรัฐอเมริกาเข้ามาโดยที่จีนไม่ได้ไม่ได้ให้อนุญาตหรือว่าไม่ได้เชื้อเชิญเนี่ย คิดแล้วว่าจีนจะอยู่เฉยจีนจะต้องมีการตอบโต้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะซีเรียส มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสหรัฐอเมริกา ก็ขณะนี้เนี่ย ส่ง เรือรบมาบริเวณนี้ แล้วนะครับโดยที่ ยู เอส เอส นะครับ Roosevelt Roosevelt ก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยจอดอยู่แถวตะวันออกกลาง ขณะนี้ก็มีข่าวนะครับว่าแล่นมาทางด้านออสเตรเลียหรือว่าจะมาจอยหรือว่ามาร่วมอยู่ใน ทะเลจีนใต้แทนเพราะฉะนั้นเองสหรัฐอเมริกาก็ไฟเขียวให้กับชินโซอาเบะอย่างเต็มที่เลยคุณวัชราบอกว่าให้แก้กฎหมายเลยนะ
ค่ะ
ที่เท่าที่ผ่านมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้การปกป้อง ญี่ปุ่นทางด้านทหารทางด้านความมั่นคงมีทหารของสหรัฐอเมริกาอยู่ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนับแสนนายนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่โอกินาวานะครับเป็นฐานทัพใหญ่เนี่ยตอนนี้สหรัฐอเมริกาให้ท้ายเลยบอกว่าให้เปลี่ยนกฎหมายเลยจะได้
ค่ะ
ดูแลป้องกันประเทศตัวเองเต็มที่หรือว่าพร้อมนะครับที่จะรบแล้วก็สหรัฐอเมริกาพร้อมนะครับที่จะช่วยเหลือทางด้านทหารทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับจีนเพราะว่าทั้งญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าจีนนะครับเป็นภัยต่อภูมิภาคครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าขั้วมหาอำนาจของโลกตอนนี้เนี่ยมีอยู่สองขั้วนะคะเท่าที่เท่าที่คุณทนงพูดมาแล้วก็ที่เราเคยพูดมาตลอดขั้วหนึ่งก็คือ
อืม
เป็นมหาอำนาจเก่าที่นำโดยสหรัฐอเมริกากับขั้วมหาอำนาจใหม่ที่จีนกำลังจะผงาดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นสถานภาพของญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อมองจากสองขั้วมหาอำนาจนี้แล้วเนี่ยญี่ปุ่นเองเนี่ย เดิมทีเนี่ยเคยเป็นผู้มหาอำนาจใหญ่ในเอเชียแต่ตอนนี้เนี่ยกลับเป็นฝ่ายรองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว มันความจริงแล้วไม่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเลยที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไปต้องไปซุกอยู่ใต้ปีกของสหรัฐพญาอินทรีอย่างสหรัฐ นะคะเพราะว่าญี่ปุ่นยังไงตอนนี้เนี่ยฐานะตัวเองก็ย่ำแย่แล้ว
อืมอืม อืม
แล้วก็ทำไมแต่ต้องทุ่มทุ่มเททรัพยากรเนี่ยทางการเงินแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเอ่อ เป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ช่วยของสหรัฐในภูมิภาคนี้เพราะว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นควรจะทำตัวคือหมายถึงว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยให้มีกำลังศักยภาพทางเศรษฐกิจ
อืม
ถึงแม้จะเป็นรองจีนแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นเบอร์สองในในเอเชียมันก็ไม่ได้ด้อยหน้าไปไปกว่าในอดีตเสมอไหร่เลยนะคะทีนี้ลองมาดูว่าเมื่อกี้คุณทนงพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมญี่ปุ่นเนี่ยถึงมีกองกำลังเนี่ยทางเรือเนี่ยที่เพิ่มขึ้น
อ่า
บี บี ซี เคยสรุปเอาไว้ว่าจริงๆแล้วกองกำลังของของญี่ปุ่นเนี่ยมีอยู่ประมาณ แสนห้าหมื่น นาย
อืม
แต่ว่ากองทัพเรือของจีนเนี่ยเอ่อของของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งเหมือนกันเพราะว่ามีเรือพิฆาตเนี่ยถึงตั้งสามสิบสี่ลำแล้วยังมีเรือฟริเกตที่บรรทุกเครื่องบินเนี่ยได้อีกถึงเก้าลำ
อืม อืม
นะคะขณะเดียวกันก็มีเรือสอดแนมที่มีเรดาร์ครบเครื่องเลยเนี่ยอย่างน้อยๆสองลำที่สามารถที่จะที่จะสลับกันออกไปทัวร์ในภูในน่านน้ำแถบนี้เพราะนี่คือสัญญาณุภาพส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ที่ บี บี ซี เคยสรุปไว้
อืม
ปรากฏว่าทางด้านงบประมาณของญี่ปุ่นเองเนี่ยที่ทุ่มไปกับทางด้านกลาโหมเนี่ย งบประมาณที่ผ่านไปเนี่ยปีล่าสุดเพิ่งจะ ครบกำหนดในเดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ยปรากฏว่าใช้งบประมาณถึง สี่จุดเก้าแปด ล้านล้านเยน
อืม
นะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่รัฐบาลของชินโซอาเบะเนี่ยเข้ามา เมื่อสักประมาณปี สองพันสิบสาม เนี่ยอนุมัติงบ ห้า ปีเนี่ยสำหรับที่จะจัดซื้อพวกอากาศยานอากาศยานต่างๆเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยปรากฏว่าอนุมัติงบถึง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านล้านเยน
อืม
โอ้โห เรียกว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุณทนงพูดมาก็คือว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยค่อยๆสะสมทางด้านกองกำลังของตัวเองเนี่ยมาอย่างเงียบ
ครับพอถึงเวลาก็
ๆค่ะ
จัดหนักเลยนะครับ ทีนี้น่าสนใจคุณวัชราว่าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมๆกับ
ค่ะ
ช่วงที่ชินโซอาเบะเนี่ยขึ้นเรือรบเลยนะหนึ่งลำหนึ่งเลยนะพร้อมกับคณะ
ค่ะ อืม
รัฐมนตรีของเขานะครับเพื่อที่จะตรวจพลนะฮะเป็นการสวนสนามทาง
ค่ะ
ท้องทะเลนะครับเพื่อจะแสดงแสนยานุภาพว่าญี่ปุ่นเนี่ยพร้อมนะครับที่จะเป็น มหาอำนาจทางยุทธนาวี อีกครั้งหนึ่งนะครับประกาศ ศักดานะครับ พร้อมๆกันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ปรากฏว่าบรรดารัฐมนตรีอาวุโสของญี่ปุ่นได้ไปเยือนศาลเจ้า ยาสุคุนิ
ค่ะ
แหมศาลเจ้าเนี่ยเป็น ที่ที่พูดง่ายว่า บูชานะครับนักรบญี่ปุ่น ที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับถือว่าเป็นฮีโร่นะครับของญี่ปุ่นนะฮะที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางทาง รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าผู้นำญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ให้การสักการะให้การเคารพแต่ในทางกลับกันนะครับ ทั้งจีนเอ่ยทั้งเกาหลี เอ่ยนะครับหรือว่าประเทศที่เคยถูก ญี่ปุ่นรุกรานถือว่า นักรบเหล่านี้ที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นฮีโร่นะครับแต่ว่าสำหรับจีนหรือว่าผู้ถูกกระทำเนี่ย ถือว่าเป็นฆาตกรนะครับเพราะว่าเราก็ทราบกันดีนะฮะว่าช่วง
ค่ะ
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับกับ ประเทศในภูมิภาคนี้นะครับเพราะว่าทำสงครามแล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง
ค่ะ
<laughs> ในนานกิงเนี่ย มีการฆ่าคนจีนมีการทั้งเกาหลีทั้งจีนนะครับมีการเอาผู้หญิงนะครับไปเป็นนางบำเรอนะครับให้กับกองทหารของญี่ปุ่นเนี่ยยังคงเป็นเรื่องที่ ทั้งทางจีนกับทางด้านเกาหลีใต้เนี่ยให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยขอโทษอย่างเป็นทางการแต่ทางญี่ปุ่น ก็มีการอิดเอื้อนมาตลอดนะครับไม่ได้กล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการอะไรอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเอง เอ่อบรรยากาศเนี่ยที่ ของการสวนสนามของ เอ่อญี่ปุ่นนะครับกองทัพทางกองทัพเรือแล้วก็การที่บรรดารัฐมนตรีอาวุโสของญี่ปุ่นไปเยือนศาลเจ้า ยาสุคุนินี่ก็แสดงให้เห็นถึง ความตรึงเครียด ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ ระหว่างเกาหลีเหนือระหว่างจีนนะครับกับญี่ปุ่นในเวลานี้ครับ
ค่ะ ก็แหมภาพตรงนี้เราในฐานะประเทศเล็กๆในย่านนี้ที่มันร้อนแรงขึ้นเนี่ยก็ไม่อยากเห็นเลย เพราะว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยก็มีกองเรือที่มีแสนยานุภาพ จะลองไล่ให้ฟังดูนะคะ ว่าจะได้เป็นข้อมูลในการติดตามว่าเอ่อ ต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องจับตาดูไม่ใช่แค่แค่ทางภาคอากาศแล้วละว่าใครสามารถที่จะยิงขีปนาวุธเนี่ยได้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ไกลขนาดไหนปรากฏว่ามีการสะสมกองเรือเนี่ยขึ้นมา
อืม
เขาบอกว่ามีการรวบรวมเมื่อไม่นานนี้ก็อาจจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่แต่ว่าก็อย่างน้อยล่าสุดก็คือประมาณสักกลางปีนี้
ครับ
นะคะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีกองเรืออันดับหนึ่งนะคะตามมาด้วยจีนเนี่ยเป็นอันดับสองของโลก
อืม
อันดับสามคือรัสเซียอันดับสี่คืออินเดียอันดับห้าคือสหราชอาณาจักรอันดับหกคือฝรั่งเศสอันดับเจ็ดคือเยอรมันอันดับแปดนี่ปรากฏว่าไม่น้อยหน้าเลยนะบราซิล
อืม อืม อืม
แล้วก็ตามมาอันดับเก้าคือญี่ปุ่นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นที่น่าจับตาดูเลยคือตุรกี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหแต่ละชื่อที่ที่เรามองกันเนี่ยมันร้อนเป็นจุดที่อ่ะบิ๊กแล้วก็ร้อนแรงทั้งนั้นเลย
บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเหรอ อ้าวแล้วประเทศไทยว่าไง
<laughs> ประเทศไทยนี่จุดนิดเดียว
จะจะซื้อเรือดำน้ำสองลำทีมีปัญหานะครับจะซื้อตอร์ปิโดมาปกป้องประเทศเนี่ยแหมรู้สึกว่าจะมีปัญหาเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งๆที่ประเทศอื่นๆเนี่ยมีการ สะสมอาวุธกันอย่างพูดง่ายว่าเต็มอัตราศึกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้คุณคุณวัชราตั้งคำถามว่าไม่เข้าใจว่าทำไมญี่ปุ่นถึงยอมเป็นรองถึงยอมกินน้ำใต้ศอกสหรัฐอเมริกานะครับในนโยบายเรื่องทางด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้ทั้งทั้งที่สหรัฐอเมริกามีเรื่องกับจีนนะครับมีเรื่องกับจีนเพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่าจีนเนี่ยจะมีอิทธิพลมากเกินไปทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินถ้าปล่อยไปเนี่ยต่อไปเนี่ยอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาจะลดลงก็เลยเสี่ยมก็เลยเอาญี่ปุ่นเนี่ยมาช่วยคานจีนแทนสหรัฐอเมริกาแต่คุณวัชราอย่าลืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยในอดีตหรือว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วมองตัวเองเป็นจักรวรรดินิยมที่ยิ่งใหญ่
อืม
ของภูมิภาคนี้
ค่ะ
ญี่ปุ่นเคยทำสงครามรบกับรัสเซียนะครับเคยรบกับจีน
ค่ะ
เคยเอาเกาหลีเป็นเมืองขึ้นทั้งประเทศเป็นเวลาถึงห้าสิบปีในช่วงต้นศตวรรษที่ยี่สิบที่ผ่านมาเคยทำสงครามยึดเอามะนิลาเอาฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเมืองขึ้นเป็นฐานในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเคยบุกขึ้นมาประเทศไทยนะครับแล้วก็แต่ว่าประเทศไทยแหมช่วงจอมพลป.จำได้นะครับรีบยอมแพ้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
รีบเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นบุกอินโดไชน่านะครับทั้งเวียดนามทั้งเขมรลาวนะครับยึดหมดนะฮะแล้วก็บุกมาเลเซียแล้วก็มีการสร้างเส้นทางรถไฟมรณะคงจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากเมืองกาญนะครับเพื่อที่จะต่อทะลุไปพม่าแล้วก็จะไปให้ถึงอินเดียเลยนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะแผนการในการครอบครองประเทศต่างๆทั้งทวีปเอเชียในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่า มีความทะเยอทะยานค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นมองตัวเองเป็น จักรวรรดินิยมทางด้านทหารเบอร์หนึ่งของเอเชียนะครับไม่ได้กลัวจีนเลยนะครับไม่ได้มองจีนในสายตานะครับแต่ว่า
อืม
ญี่ปุ่นไปพลาดท่าตรงที่ ไป ถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์พอถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์เมื่อ
ค่ะ
ในเดือนธันวาคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดเกมก็เลยพลิกเลยนะครับเพราะว่าสงครามโลก
ค่ะ
มันเริ่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ใช่ไหมครับสองปีสหรัฐอเมริกาอยู่เฉยนะยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับพอญี่ปุ่น ถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์สหรัฐอเมริกาเข้าก็เลยเกมพลิกทั้งในยุโรป พอยุโรปเสียท่าเอเชียก็เลยทำให้ญี่ปุ่นค่อยๆเสียท่าหลังจากนั้นก็พ่ายแพ้สงครามพอพ่ายแพ้สงครามก็กลายเป็นเมืองขึ้นของสหรัฐอเมริกาโดยปริยายโดนสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุมกำเนิดทางทหารโดนสั่ง ให้เขียนรัฐธรรมนูญตามที่ผู้ชนะสงครามหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้กำหนดเรื่องมันก็เลย พัฒนามาถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะแหมฟังคุณทนงเล่าถึงย้อนประวัติศาสตร์ทั้ง สงครามทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตมาละ ตอนนี้เนี่ยคงต้องมาพูดถึงว่าประเทศไทยซึ่งเป็นจุดเล็กๆ แล้วก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราก็มีอนาคตของเราอยู่ แล้วก็ในเส้นทางของอาเซียนหรือว่าในกลุ่ม
อืม
การค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็มีเส้นทางของเราที่จะไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นจำเป็นไหมที่เราจะต้องเลือกข้าง ในเมื่อตอนนี้มหาอำนาจเนี่ยกำลังสร้างบล็อกทั้งการทหาร
อืม
นะคะ
อืม
โดยใช้จุดของการเส้นทางเดินเรือต่างๆเนี่ยหรือว่าส่วนของทางด้านภูมิศาสตร์ทางทะเลเนี่ยเป็นตัวที่มากั้นบล็อกกันละ
อืม
ขณะเดียวกันก็มีบล็อกการค้าเกิดขึ้น
อืม
ที พี พี ล่าสุดมีการโหมมากว่าโหมกระพือมากเลยว่านี่คือจุดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยของระบบเศรษฐกิจการค้าของโลกเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ย
อืม
จะไปได้หรือเปล่า
Trans-Pacific Partnership ครับอืม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางภาคเอกชนของเราก็ตื่นกลัวกันมากในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถึงเวลาจริงๆที่รัฐบาลเองก็ต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้ภาพเหล่านี้เนี่ยมีการศึกษาที่แท้จริงให้เห็นว่า ที พี พี คืออะไรผลประโยชน์ที่เราได้เราเสียคืออะไร
อืม
แล้วก็การที่เราจะต้องซื้อเรือดำน้ำเพิ่มเนี่ยจริงๆแล้วเราได้ประโยชน์หรือเราจะเสียอะไรบ้าง ภาพเหล่านี้มันควรจะต้องชัดเจนสักทีนะคะ
อืม อ่าคุณ
แทนที่จะเบลอๆแบบทุกวันนี้
คุณวัชราว่ากำลังรัฐบาลกำลังหลับอยู่ใช่ไหมกำลังหลับไหลอยู่ใช่ไหม
ใช่จริงๆเราเราตั้งรับมากเกินไปหรือเปล่าความจริงเราสามารถที่จะเดินหน้าไปได้มากกว่านี้
ในขณะที่ ฮะ
ภายใต้เส้นทางของเราได้หรือเปล่า
อืม อืมทางสหรัฐอเมริกาตั้ง บล็อกทางด้านกลุ่มนะครับบล็อกทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที พี พี ไม่ ปรากฏว่ามีประเทศไทยเข้าไปร่วมนะครับในภูมิภาคนี้มีเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนนะครับเข้าไปร่วมเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการดึงเอากลุ่มในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีพื้นที่ติดกับ มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับมาเป็น พันธมิตรนะครับรวม จี ดี พี กันแล้วนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับเหมือนอย่างที่คุณวัชราพูดเพื่อที่จะสกัดกั้น
ใช่ค่ะ
จีนนั่นเองนะครับไม่ให้
คุณทนงคงต้องสรุปนิดหนึ่งค่ะ
จีน เข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็กลับมาที่เรื่องของเราว่าญี่ปุ่นขณะนี้เนี่ยได้โชว์แสนยานุภาพทางทหารเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าพร้อมเผชิญหน้า กับจีนในภูมิภาค เอเชียบ้านเหล่านี้และสหรัฐอเมริกากำลังส่งกองเรือรบมาเพื่อที่จะทดสอบว่าจีนเข้มแข็งจริงหรือเปล่าในหมู่เกาะทะเลจีนใต้ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย